กราบสวัสดีด้วยนะครับ เพื่อนๆชาว Alien Worlds Thailand ทุกๆคน วันนี้ผมจะพามาคำนวณ ซี พี ยู กันนะครับว่าถ้าเราจะขุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะต้อง stake CPU กันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอุปกรณ์การขุดและก็ map เป็นปัจจัยหลักสำคัญนะครับในการ stake ซึ่งแต่ละคนก็จะมีอุปกรณ์การขุดที่แตกต่างกัน ขุด map แตกต่างกัน ดังนั้นจะต้อง stake ต่างกัน พร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยครับ Let's go ก่อนอื่นนะครับ จะมาปูพื้นฐานก่อนสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานความเข้าใจเกี่ยวกับ ซี พี ยู Net แล้วก็ RAM ตัวแรกก็จะเป็นตัว ซี พี ยู ที่เรา stake ไป ตรงนี้ของผม stake ไป ห้าสิบเก้า แวต ผมได้มาอยู่ สิบแปดจุดสี่หนึ่ง เอ็ม เอส แล้วก็ Net ผม stake ไป หนึ่ง แวต ได้มาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง เค บี ส่วน RAM เนี่ยผมทำการ buy ไว้ ไม่แน่ใจว่า buy ไปเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้แรมมาอยู่ที่ สิบสี่ เค บี นะครับ ตัวแรมเนี่ยส่วนมากที่ใช้แล้วก็เห็นผล เช่น การวางของขายใน Atomic Hub นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้แรม ถ้าสมมุติว่าเราขายของเยอะๆเนี่ย มันก็จะกินแรมนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราขายออกแล้ว หรือว่าเรายกเลิกการขายนั้นไป แรมส่วนนี้ก็จะกลับคืนมานะครับ แล้วก็มันก็จะใช้เกี่ยวกับการสร้าง Create ตัวละครต่างๆ แรมมันจะเป็นการซื้อการขาย ซึ่งถ้าเราอยากจะเอาแรมที่เราซื้อมาเนี่ยขายไปก็สามารถทำได้นะครับ สมมุติเราซื้อมา สิบสี่ เค บี แล้วเราจะขาย สิบสี่ เค บี เนี่ยมันจะขายไม่ได้ ซึ่งเราจะขายได้เพียงส่วนที่เหลือ ก็คืออ่าตอนนี้เราใช้ไป สิบ เค บี จาก สิบสี่ เค บี ดังนั้นส่วนที่เหลือก็คือ สิบสี่ เค บี ลบ สิบ เราก็จะสามารถขายได้เพียง สี่ เค บี นะครับ ในการขายคืนนั้นหน่วยที่เราจะใส่จะต้องใส่เป็นไว้ สี่ เค บี K ก็คือ หนึ่งพัน ดังนั้นเราก็ต้องใส่ไปเป็น สี่พัน นะครับ สี่พัน ไว้ในการขายที่ แว็กบ็อก ดอท ไอ โอ นะครับ เราก็จะได้เป็น wax กลับคืนมา ส่วน เน็ต และ ซี พี ยู นั้นเราสามารถ unstake ได้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เราจะไม่เสียไป มาถึงหัวข้อที่ผมจะพาไปคำนวณการ stake CPU ซึ่ง ซี พี ยู เนี่ยมันจำเป็นมากๆสำหรับเกม Alien Worlds ส่วนเน็ตนั้นเราใช้แค่นิดหน่อยนะครับ ไม่จำเป็นต้อง stake เยอะ แต่เพื่อนๆอยากจะ stake เยอะก็แล้วแต่นะครับ เพราะหนึ่ง wax นี้ก็คือ over แล้วนะครับ โดยปกติผมก็จะ stake ไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดสอง wax ก็เพียงพอสำหรับการใช้เน็ต ส่วนแรมเนี่ยเราก็จะต้องมีพื้นที่ว่างให้เหลือ ไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถทำธุรกรรมได้ พร้อมแล้วไปดูสูตรการคำนวณ ซี พี ยู กันเลยนะครับ เบื้องต้นตัวนี้ผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม สูตรง่ายๆ เพื่อทุกๆคนจะได้ทำความเข้าใจนะครับ สูตรแรกที่เราต้องใช้ก็คือ ซี พี ยู เท่ากับ T ใหญ่หาร T เล็กคูณด้วย ศูนย์จุดห้า ตัว ซี พี ยู เนี่ยหมายถึงว่า ซี พี ยู ที่เราจะต้องใช้เราจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะต้องใช้ ซี พี ยู ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ ส่วน T ตัวใหญ่เวลาที่ต้องการในการขุดหน่วยเป็นวินาที ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะขุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีอยู่ชั่วโมงหนึ่งมี หกสิบ นาที หนึ่ง นาทีมี หกสิบ วินาที อ่า ก็จะได้ค่า T มา ถ้าเพื่อนๆอยากต้องการขุด แปด ชั่วโมง ตัวนี้เพื่อนๆก็ใส่ แปด ไป อ่า เราก็จะได้ T ตัวใหญ่ละ ก็คือเวลาที่ต้องการขุด ส่วน T ตัวเล็กหมายถึงรอบเวลาในการขุด รอบเวลาในการขุดหมายถึงตัวคูลดาวน์ที่เราขุดว่าเราใช้เวลาการขุดเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆได้หน่วยมาเป็นนาที เพื่อนๆก็เอาหน่วยนาที สมมติเพื่อนๆขุดอยู่ สิบ นาที ขุดทีเพื่อนๆก็คูณไปด้วย หกสิบ อ่า เนี่ยเราก็จะได้รอบการขุดมาละ ทีเนี้ยเวลาทั้งหมดเป็นวินาทีเนี่ยหารด้วยเวลารอบในการขุด ตัวนี้เราก็จะได้ค่า ซี พี ยู มาละ ก็จะได้มาแล้วว่า ซี พี ยู ของเราเนี่ยจะต้องใช้ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ เพื่อนๆจะรู้ได้ยังไงว่าอุปกรณ์การขุดแต่ละอย่างมันใช้เวลากี่นาที เพื่อนๆก็มาดูในเว็บนี้นะครับ alien world dot to เดี๋ยวผมจะให้หน้าลิงก์เว็บนี้ไว้ใต้ description นะครับ สมมติว่าเพื่อนๆอยากจะขุด เอา land ตัวนี้นะครับ Active Volcano สมมุติเพื่อนๆมี Standard Drill เพื่อนๆใช้ Standard Drill สาม ตัวในการขุด พอเพื่อนๆเลือกแผนที่เลือกอุปกรณ์การขุดทั้ง สาม ชิ้นเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็จะรู้เวลาแล้วว่าเราใช้เวลาคูลดาวน์ในการขุดก็คือ ยี่สิบ นาที ทีนี้เพื่อนๆก็เอามาใส่ เพื่อนๆก็จะได้เป็น ยี่สิบ นาที คูณ หกสิบ วินาที อ่า ทีตัวใหญ่เพื่อนๆอยากจะขุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อนๆก็คูณไป ใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คูณ หกสิบ คูณ หก สิบ อ่าเราก็จะได้มาแล้วว่า อ่าเรา พอเราได้ตัวเลขสองตัวนี้เราก็เอาไปแทนค่าตามสมการ เราก็จะรู้มาแล้วว่าเราต้องการ ซี พี ยู ขุดเท่าไหร่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมจะยกตัวอย่างให้นะครับ T ใหญ่หาร T เล็ก อ่า หกสิบ ตัด หกสิบ ศูนย์ ตัด ศูนย์ สอง หาร หก เหลือ สาม อ่า เพื่อนๆก็จะได้มาแล้ว สาม คูณ ยี่สิบสี่ เป็น เจ็ดสิบสอง อ่า เพื่อนๆก็จะได้ตัวนี้มาแล้วก้อนนี้ก็คือ เจ็ดสิบสอง แล้วก็เราเอาไปคูณด้วย ศูนย์จุดห้า อ่า คูณจุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า ก็คือหาร สอง นั่นเอง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง หาร สอง ก็จะได้เป็น สามสิบหก อ่า เพื่อนๆก็จะต้อง stake ซี พี ยู ให้ได้ทั้งหมด สามสิบหก เอ็ม เอส พอเพื่อนๆได้ตัวนี้เสร็จแล้วทีเนี้ยเราอยากรู้ว่าเราจะต้องใช้ทั้งหมดกี่ wax ในการ stake เพื่อนๆก็มาหาจากตรงนี้ อ่า ซี ดับเบิลยู เท่ากับ ซี พี ยู ที่ได้ต่อการ stake หนึ่ง wax ก็คือตัวนี้ ซี พี ยู ตัวนี้ ซี พี อ่า ผมให้ตัวแปรเป็น พี ยู เล็ก ก็คือ ซี พี ยู ที่ได้รับหน่วยเป็น เอ็ม เอส wax หมายถึงเหรียญ wax ที่ใช้ stake ว่า stake ไปเท่าไหร่เพื่อนๆก็สามารถมาเช็คดูได้ อ่า เดี๋ยวผมขอลบตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ จากสมการข้างบนเราก็ได้มาแล้ว สามสิบหก เอ็ม เอส อ่า ผมคงไว้ก่อน แล้วเพื่อนๆอาจจะมาดูที่ Result อ่า สมมุติยกตัวอย่างตัวนี้ก็คือเพื่อนๆใช้ wax ในการ stake เนี่ย ห้าสิบเก้า wax เราได้ ซี พี ยู มา สิบแปด เอ็ม เอส ตัว ซี พี ยู ตัวเนี้ยเราจะไม่ได้แบบตายตัวนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าณช่วงเวลานั้นๆเนี่ยมีคนมา stake เพื่อแย่ง ซี พี ยู กันเยอะไหม ถ้าคนมาแย่งเยอะ stake เยอะ ตัวหารเราก็จะเยอะ เอ็ม เอส ตัวเนี้ยเราจะน้อยลงเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าบางทีเราขุดได้เยอะ บางทีเราขุดได้น้อย บางทีเราขุดได้นาน บางทีขุดแป๊บเดียว ซี พี ยู ก็แดงละ ในหน้านี้ก็สามารถดูได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีก อีกหน้าหนึ่งที่ผมใช้ ผมจะใช้เป็นตัวนี้ มันจะค่อนข้างเรียลไทม์ดีนะครับ เพราะว่า ซี พี ยู เนี่ยมันจะแกว่งไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ตรงนี้ นี่ในทั้งหมด สิบ ไอ ดี ตัวเนี้ยผม stake ไว้ที่ ไอ ดี ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ wax ซึ่งมันจะ refresh gen ค่า ซี พี ยู ใหม่หารให้เราใหม่เรื่อยๆนะครับอ่าอย่างช่วงนี้ผมได้ผม stake หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมได้อยู่ สี่สิบสอง เห็นไหมครับ มันก็จะเฉลี่ยไล่เลี่ยพอๆกันอ่านี้ขึ้นเป็น สี่สิบสาม ละอ่ามันจะแกว่งอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ มันจะไม่ตายตัว บางครั้งเจอจังหวะที่ ซี พี ยู กระชากเยอะๆ มันก็จะแกว่งค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ซึ่งมันจะไม่แน่นอน แต่เราก็สามารถใช้ค่าตัวนี้มาเช็คคร่าวๆได้ เราอาจจะสังเกตดูค่า ซี พี ยู ของเราว่า stake หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้มันได้น้อยที่สุดเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้ผมสมมุติว่าผม stake หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมได้ ซี พี ยู ประมาณสักอ่าเหลือ สามสิบแปด ละอ่าผมจะเอาค่าน้อยนะครับ เพราะไม่อยากให้มันแกว่งไปจนถึงจุดแดงแล้วก็จนขุดไม่ได้ เพราะว่าผมต้องการขุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมก็จะเอาค่าที่มันช่วง refresh ที่เราได้เนี่ยน้อยที่สุด ผมก็จะยึดเป็นเอาตีเป็นสัก สามสิบแปด แล้วกันนะครับอ่าเห็นไหมมันขึ้นอีกแล้ว ก่อนหน้านี้ผมเจอ สามสิบแปด นะผมผม stake หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมได้ สามสิบแปด ผมก็มาแทนค่าสมการ ซี พี ยู ที่ผม stake ต่อหนึ่ง wax อ่าอันนี้คือคำตอบ ซี พี ยู ที่ได้รับหน่วยเป็น เอ็ม เอส เมื่อกี้ผมได้อยู่ สามสิบแปด จากการที่ผม stake ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้ก็ตามสมการก็จับมาหารกันนะครับ มันก็จะได้ประมาณก็คือ ศูนย์จุดสองห้าสาม โอเค ทีนี้ผมก็ได้ค่าคงที่ตัว ซี ดับเบิลยู มาละ ratio ในการ stake ซี พี ยู ต่อหนึ่ง wax ทีนี้มาถึงสมการตัวเนี้ยจะรู้ได้ยังไงว่าเราควร stake ไปเท่าไหร่เราก็มาแทนค่า สอง ตัวนี้ในสมการ ตัวนี้ stake CPU ในการขุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเราใช้ สามสิบหก เอ็ม เอส หารด้วย ซี ดับเบิลยู ก็คือค่าตัวนี้ต่อการ stake หนึ่ง wax ก็คือ ศูนย์จุดสองห้าสาม อ่ามันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ จุดสองเก้าอ่านี่ก็คือเป็นการ stake ทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องใช้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสองเก้า เราก็ใช้เป็นค่าประมาณนะครับ ส่วนผมก็จะจะเผื่อจากค่านี้ไปเผื่อ loss เผื่อการแกว่งของ ซี พี ยู ผมก็จะใช้ stake ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ wax ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเป็น concept พอเพื่อนๆรู้สมการรู้ค่าตัวแปรรู้ที่มาของตัวแปรแล้วนะครับ เราก็สามารถเอามาใส่ Excel ไว้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นสูตรคำนวณที่ผมทำไว้ในไฟล์ Excel เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ เป็นไฟล์ zip ไว้ แล้วการเพื่อนๆก็สามารถโหลด แล้วก็ไปแตกไฟล์ แล้วก็สามารถใช้ตารางตัวนี้เอาไปประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆได้ หรือเพื่อนๆจะเขียน Excel ขึ้นมาเองก็ได้นะครับ ตามความเข้าใจของเพื่อนๆ ตัวอย่างตารางตัวนี้ที่ผมไฮไลท์กรอบเป็นสีเหลืองๆเนี่ย เพื่อนๆสามารถตั้งค่าได้นะครับ ก็คือแก้ไขได้ ในช่องตารางที่เราจะต้องใส่ค่าก็คือตัว stack ว่าตอนนี้นี่เองเนี่ยเพื่อนๆ stake เท่าไหร่แล้วได้ ซี พี ยู มาเท่าไหร่ แล้วก็เวลาที่เพื่อนๆต้องการขุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เวลาที่เพื่อนๆต้องการขุดกี่ชั่วโมงก็มาใส่ตรงนี้ อย่างเมื่อกี้เรา stake ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ เราได้มาอยู่ สามสิบแปด เอ็ม เอส มันก็จะได้ค่าต่างๆมานะครับ ยกตัวอย่าง สาม สว่าน ผมก็จะใช้ตารางตัวนี้เอามาดู แล้วผมก็จะมา combine land ตัวนี้ อ่า แล้วผมก็จะลองเลือกดู ที แอล เอ็ม ที่ได้เยอะที่สุด นั่นก็คือ Map Active Volcano นะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็น ที แอล เอ็ม ที่ได้เยอะที่สุดละ ก็คือเราต้องใช้เวลาขุดอยู่ ยี่สิบ นาทีนะครับ ถ้าเราขุด ยี่สิบ นาทีก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ครับ ผมใส่เวลา ยี่สิบ นาที มันก็จะต้อง stake อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง wax ใช้ ซี พี ยู อยู่ประมาณ สามสิบหก เอ็ม เอส ตัวนี้ก็คือในช่องท้ายตารางตัวเนี้ยก็จะเป็นการ revert กลับ สมมติว่าเพื่อนๆมีไม่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง สมมติว่าเพื่อนๆมีอยู่แค่ หนึ่งร้อย เพื่อนๆอยากรู้ว่ามันจะขุดได้กี่ชั่วโมง อ่า นี่ก็คือเราจะเราจะขุดได้อยู่ประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมง แล้วก็เราก็ต้องพัก ซี พี ยู อยู่ประมาณ เจ็ด ชั่วโมง อย่างตัวนี้เลือก ที แอล เอ็ม ต่อนาที สมมุติเพื่อนๆอยากจะ stake ขุด map หก นาทีเนี่ย เพราะว่าได้ ที แอล เอ็ม ต่อนาทีเยอะที่สุดแล้ว เพื่อนๆก็ใส่ตัวเลขไปอ่ามาใส่ช่องอื่นก็ได้นะครับ ใส่ช่องพวกนี้ อ่า สมมุติเพื่อนๆจะได้ หก นาทีปั๊บ อ่า เพื่อนๆจะต้อง stake ทั้งหมดเพื่อขุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ wax นะครับ เราต้องใช้ ซี พี ยู ทั้งหมดเนี่ยร้อยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม เอส ถ้าสมมุติเพื่อนๆอยากขุดแบบนี้แต่ stake ไม่พอเพื่อนๆอยากรู้ว่า เอ๊ะ สมมุติมีอยู่ สามร้อย ล่ะ จะขุดได้ประมาณสักกี่ชั่วโมง แล้วควรพักกี่ชั่วโมง เพื่อนๆก็มาใส่นี่ สามร้อย อ่า เพื่อนๆก็จะเห็นว่าขุดได้อยู่ประมาณ สิบห้า ชั่วโมง แล้วก็พักอีกประมาณ เก้า ชั่วโมงนะครับ แปดจุดแปด ก็ประมาณ เก้า ชั่วโมง อ่า นี่ก็คือเป็น เป็นคอนเซปต์ง่ายๆ อ่า อ่าอย่างตัวนี้มาเลือก ที แอล เอ็ม อ่าผมเน้นเพื่อที่จะให้การ stake ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพ reward ที่สูงที่สุดนะครับ แต่เราอยากขุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็มาดูว่าตัวไหนที่มันให้ ที แอล เอ็ม เยอะที่สุดเรียงตามเปอร์เซ็นต์ ที แอล เอ็ม ตัวนี้นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์การขุด map ยี่สิบ นาทีผมใส่เป็น map ยี่สิบ map สิบสี่ map สิบสอง map สิบ map แปดอ่าก็จะเรียงลงมาประมาณนี้ สมมุติอยากจะไปขุด map สิบ ตัวนี้เพราะว่าได้ reward เนี่ยค่อนข้างเยอะต่อนาทีก็คือได้ หนึ่งจุดสองหก เลย map สิบ นาทีเพื่อนๆก็ควรที่จะ stake ไปอยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบสี่ wax ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหน อยากจะขุด map ไหน นี่ก็เป็น trick การคำนวณง่ายๆนะครับในการ stake เกม Alien Worlds เกม Alien Worlds เนี่ยค่อนข้างกิน ซี พี ยู ค่อนข้างเยอะ ก็มีบางคนงงว่า เอ๊ะผมเล่นหลายเกมแต่หนึ่ง Account มาเล่น Alien Worlds แป๊บเดียวทำไม ซี พี ยู แดงเล่นเกมโน้นเกมนั้นเกมนี้ไม่เคยแดง มันขึ้นอยู่กับ transaction ที่เราทำนะครับ ยิ่งอุปกรณ์เนี่ยระดับต่ำเนี่ยมันก็จะใช้ ซี พี ยู ในการ stake เนี่ยเยอะ เพราะว่า cooldown เวลาของเราในการขุดเนี่ยมันค่อนข้างน้อย เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ ผมจะพาทุกคนไป manage wax กัน สมมุติเรามี wax อยู่ประมาณเท่านี้เราควรที่จะซื้ออุปกรณ์อะไรขุด และควรที่จะ stake ไว้เท่าไหร่ ใครอยากรู้นะครับ คลิปหน้าสำคัญนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆก็จะได้รู้ว่าเพื่อนๆจะต้องซื้ออะไรใช้อะไรขุดแบบไหน เดี๋ยวคลิปหน้ามีคำตอบนะครับ อยากรู้ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังอีกสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ